สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับกับอาร์ตจากช่องหมีรีวิวนะครับวันนี้ก็มีมือถือสเปคดีๆราคาโดนๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากทุกๆคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะติดตามผลงานดีๆของช่องเราได้นะครับและวันนี้นะครับเราก็มีมือถือสเปคดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นเคยนะฮะโดยวันนี้เป็น Huawei Y9 2019 นะฮะเพื่อนๆอาจจะถามว่า Huawei Y9 2019 นี้ทำไมถึงยังน่าสนใจอยู่เดี๋ยวเรามารับชมกันได้ในคลิปนี้ครับ และวันนี้นะครับเราก็มีมือถือสเปคดีๆ ราคาโดนๆมาแนะนำเป็น Huawei Y9 2019 นะครับเพื่อนๆทุกคนอาจจะถามว่า Huawei Y9 2019 สำหรับปี 2020 นี้ยังน่าสนใจอยู่เหรอทั้งที่มันวางจำหน่ายตั้งแต่ปลายปี 2018 แล้ว ต้องยอมรับนะครับว่า CPU อย่าง Kirin 710 นะฮะยังสามารถยืนระยะมาได้นะครับโดย Huawei Y9 2019 นะครับถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้นะครับในเรทราคามือ 2 ตอนนี้นะราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าที่หาได้นะจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับโดย Huawei Y9 2019 นะครับจุดเด่นของเขาอยู่ที่หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 6.5 นิ้วนะฮะความละเอียดได้เป็น Full HD Plus เลยทีเดียวมากับ Android เวอร์ชัน8 นะครับตอนนี้อัพขึ้นเป็นเวอร์ชัน9 ได้เรียบร้อยแล้วและมีข่าวแว่วๆว่าอนาคตจะสามารถไปต่อ Android เวอร์ชัน10 กันได้ด้วยนะฮะเลยทำให้เป็นมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่น่าหามาใช้งานนะฮะในราคาที่ไม่แพงมาก โดย Huawei Y9 2019 นะครับตัวนี้มากับ CPU Kirin 710 นะฮะซึ่งเป็นรุ่นยอดฮิตของทาง Huawei ใช้กันหลายรุ่นมากๆเลยทีเดียว และตัวนี้เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 นะฮะ ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องนะครับ ปุ่มต่างๆ จะเรียงมาอยู่ด้านนี้ทั้งหมดเลย ทั้งปุ่ม power ปุ่ม volume นะฮะ ส่วนด้านบนจะมีเพียงแค่ไมค์ตัดเสียง ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ จะมีถาดใส่ซิมนะครับ นอกนั้นเรียบมาหมดเลย ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นพอร์ตหูฟัง 3.5 นะฮะ ไมโครโฟน แล้วก็พอร์ตชาร์จเป็นไมโคร USB 2.0 นะฮะ แล้วก็ลำโพง ส่วนด้านหลังจะมีกล้องหลัง 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เลนส์หลัก 13 ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็มีเลนส์ depth อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะเป็นกล้องหน้าคู่นะฮะตัวนี้กล้องหน้าคู่ของ Huawei Y9 2019 นะครับ จะมี 2 ตัวนะฮะ มีเลนส์หลัก 16 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ depth อีก 2 ล้านพิกเซลนะฮะ โดย Huawei Y9 2019 นะครับ ในปี 2020 นี้จุดเด่นของเขาน่าจะอยู่ที่ CPU อย่าง Kirin 710 นะฮะ ที่ยังสามารถยืนระยะการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ มาจนถึงตอนนี้ในการเล่นโซเชียลหรือว่า Feeling Touch ต่างๆนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีในเรทราคาที่ 3,500 3,000 ถึง 3,500 อีกทั้งยังเหมาะกับคนที่งบไม่ค่อยสูงนะฮะ แต่อยากได้เอาไว้เล่นเกม เดี๋ยวเรามาลองดูเกมอย่าง ROV กันนะฮะตัวนี้ แล้วเราก็เข้ามาสู่เกม ROV กันแล้วนะครับตอนนี้ แล้วเรามาลองดูว่า CPU อย่าง Kirin 710 ในปี 2020 นี้นะฮะ จะสามารถรันกราฟิกเกมอย่าง ROV ได้ดีขนาดไหนนะฮะ งั้นเราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับสำหรับ Kirin 710 นะครับ ไม่สามารถปรับ High Frame Rate ได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่า Kirin 710 ยังจะนิ่งอยู่ไหมฮะ ในพศนี้ เพราะว่าออกมาตั้งแต่ปลายปี 2018 ไปแล้วตอนนี้ ภาพถือว่ายังสวยนะฮะ ได้จอใหญ่ด้วย ลำโพงถือว่าดังใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แต่ค่อนข้างจะออกไปทางเสียงแหลมหน่อยๆนะตัวนี้ Frame rate ถือว่านิ่งใช้ได้นะครับ ในระดับ 29-30 frame rate นะฮะตัวนี้ เรามารอดูจังหวะบวกตอนฮีโร่เยอะๆนะฮะ ถือว่า frame rate เกาะ ได้ดีนะฮะ อยู่ที่ 30 frame rate นิ่ง ๆ เลย แล้วเรามาลองเกมต่อไปนะฮะ กับ Blade and Soul Revolution นะฮะ ว่า Kirin 710 นั้นจะสามารถรันกราฟิกได้ดีขนาดไหนตัวนี้ แล้วเราเข้ามาสู่เกม Blade and Soul Revolution นะฮะ เรามาลองดูนะครับว่า Huawei Y9 2019 กับชิป Kirin 710 ของเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้กราฟิกอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ถ้าเราปรับมาเป็นสูงมาก ลองดูว่าสามารถทำได้ดีขนาดไหนนะฮะตัวนี้ โอ้ ถือว่ากระตุกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ถ้าเราลองมาเป็นกราฟิก standard ที่มาตอนเริ่มต้นนะฮะ เป็นระดับปานกลางดู
Take that, you scoundrels! Look at them sailing away like cowards. Guan was nothing.
ตัวนี้ปรับกราฟิกเป็นระดับ กลางแล้วนะครับถือว่า
I'm afraid you just missed Master Todan.
ลื่นเลยทีเดียวนะฮะ เมื่อปรับเป็นระดับกลางนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถือว่า CPU อย่าง Kirin 710 ยังสามารถเล่นเกมดีๆ ได้หลายเกมนะฮะ เพียงแต่ว่า frame rate อาจจะปรับได้ไม่สูงเหมือน CPU ในปัจจุบันนะฮะ แต่โดยรวมนะครับ ถือว่าความคุ้มค่าใน rate ราคามือ 2 ตอนนี้นะครับ Huawei Y9 2019 ถือว่าน่าเล่นมากๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องกล้องกันต่อนะฮะ เราขอใช้ในแบบเจ้าเดิมรถสปอร์ต ในส่วนกล้องนะครับของ Huawei Y9 2019 นะครับ เลนส์หลักใช้เป็น 13 ล้านพิกเซลนะฮะ พร้อมกับเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล ซึ่งต้องยอมรับว่ากล้องของ Huawei Y9 2019 นะครับ ยังทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ สีสันถือว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะ รายละเอียดต่างๆ ถือว่าสอบผ่านนะฮะตัวนี้ อีกทั้งยังมีเลนส์ depth อีก 2 ล้านพิกเซล สำหรับเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่ว่าการตัดขอบต่างๆ ก็อย่างว่าละฮะ ตามราคา แต่ถ้าเพื่อนๆนะฮะ หามาไว้ใช้งานถือว่าราคา 3,000 ถึง 3,500 เนี้ยคุ้มค่ามากๆนะฮะ สอบผ่านได้เลย เป็นยังไงบ้างครับกับ Huawei Y9 2019 นะครับ ถือว่ายังเป็นมือถือที่ยังน่าเล่นอยู่นะครับ ใน rate ราคามือ 2 ตอนนี้ แถมมีข่าวแว่วๆว่าจะได้อัพ EMUI นะฮะ เป็นเวอร์ชัน10 พร้อมกับ Android เวอร์ชัน10 ด้วยนะครับตัวนี้ และสำหรับคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผลงานดีๆ จากช่องหมีรีวิวของพวกเราด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมอาร์ตหมีรีวิวนะครับผม สวัสดีครับ